มีหมูน้อยพร้อม เที่ยวงานวัดพี่น้อง มีแมงด้วย
ปฏิบัติดีคิดดีนะครับ แล้วก็เป็นพระพัฒนา จึงทำให้พวกเราต้องมีงานในวันนี้ เราต้องเสียสละตัวเองมาเพื่องานนี้โดยตรงนะครับ ขอขอบคุณคุณ
นั้น 104 ครึ่งกิโล แกะชิมสิล่ะ
สนับสนุนเงินเพื่อของรางวัลมา 3,000 บาท ขอขอบคุณท่าน สจ. สุรินทร์ โตอิน และคุณชัยวิชิต โตอินนะครับ น้องคิวนะครับ สนับสนุนตู้เย็นมาหนึ่งเครื่อง ขอขอบคุณ สจ. เสถียร คุณ สจ. ศิริรัตน์ ภูลสนอง
เกาลัด เกาลัด
คุณนาวาเอกมา ธีรนันท์ มาแรง ขอขอบคุณคุณโชติพัฒน์ บุญมี ขอขอบคุณคุณพันเจริญ มอบตู้เย็นมาหนึ่งเครื่อง หนึ่งหลังนะครับ ขอขอบคุณ
เอานี่ เอานี่
พันจ่าเอกบุญชู กว้างใหญ่นะครับ หรือพี่ชูของเราสนับสนุนเครื่องซักผ้ามาหนึ่งเครื่อง ขอขอบคุณ
อันนี้หวาน
เกมกีฬา
อันนี้บ่หวานเหรอ
รถโซน สนับสนุน
อันนี้ก็คือกัน
สามใบครับ
อันนี้ถ้าเย็นมันจะแข็งๆ หน่อยค่ะ อันนี้ถ้าเย็นมันจะไม่แข็งเลย มันจะนิ่มๆ
ก็ต้มชาบูไฟฟ้านะครับ ขอขอบคุณ สจ. เสถียรสนับสนุนกะทิ ขอสนับสนุนหม้อข้าวมาสองใบ
เอาไปเลี้ยงนม
ขอขอบคุณบริษัทร่วมเจริญ ประธานบัณฑิตสุวรรณรัชกา และท่านรองนายกชัยยา รองนายกเทศมนตรีตำบลหนองทอง สนับสนุนบริจาคเครื่องไฟฟ้ามา 10 ชิ้น พัดลมสองตัว หม้อสุกี้สองหม้อ ถังถูพื้นสองถัง เตาปิ้งย่าง
อ๋อ เป็นเวทีหมอลำย้อนยุคตัวนี้ บ่แม่นเวทีหนังตัวนี้ บ่แม่นมีหนัง
ก็มีอย่างแบบ
เออ มื้ออื่นมีบักอันนั้นมา
ขอจับขอจอง